ดุงนะครับ ตอนนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องอยู่หน้าร้านนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่า กดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผม ตอนนี้เซลล์รักอยู่กับรถแทรกเตอร์ L สี่สิบ นะครับ ผม L สี่สิบ นะครับ ดาวสองหมื่น สามหมื่นนะครับสี่หมื่นนะครับ ผมอ่ามีหลายราคาหลายโปรโมชั่นนะครับ ผมอ่าหรือว่าอยากได้ดาวเริ่มต้นอยู่ห้าพันบาทนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้คือกันนะครับ ผมอ่า ผ่อนนะครับผ่อนง่ายๆพี่น้องนะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะงงนะครับ อาจจะสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการผ่อนชำระแบบ บ่มีรายเดือนได้บ่นะครับ โทรมาคำแรกนะครับ ผมอ่าบ่มีรายเดือนได้บ่เอาง่ายๆรถเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าสมมุติว่าเฮาบ่อยากจ่ายรายเดือนเฮาก็แค่เอาไปรวบจ่ายพร้อมกันนะครับ อ่าที่ว่าอยากให้จ่ายรายเดือนออกเป็นเดือนละ สองพัน สองพันก็เพราะว่าให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้จ่ายงวดถูกนะครับ ผมอ่าจากปกติปีละแสนจังซี่คันสมมุติว่าเฮาจ่ายรายเดือนเดือนละ สองพัน งวดนี้มันก็สิอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าคันสมมุติว่าเฮามารวมกันจ่ายเทื่อเดียวนะครับ มันก็ตกไปปีละแสนมันก็เบิ่งทรงคือจังมันหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมอ่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผมอันนี้ก็คือผ่อนง่ายๆนะครับผ่อนเป็นสี่สิบแรงก็งวดน้อยเดือนละ สองพัน นะงวดใหญ่ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ ผมจนฮอด เจ็ดหมื่นเก้าพัน จนฮอด แปดหมื่น พุ่นละนะครับแล้วแต่ขั้นแล้วแต่ชั่วโมงแล้วแต่ปีนะครับ ผมอ่าแล้วแต่สภาพนะครับ แต่ว่ารถแต่ละคันนี่ก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ ผมอ่าตรวจเช็คสภาพให้ว่ามันรถใหม่พุ่นละเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมอ่าสนใจรุ่นใดสามารถสอบถามเขามาหาเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เซลล์รักนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับ ผมมื้อนี้เซลล์รักสวัสดียามมื้อแลงแรงๆนะครับเนาะอ่าถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซลล์รักนำนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ